คืนเพ็ญเดือนหกใต้ต้นโพ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา พระสิทธัตถะได้เข้าสู่วิปัสสนาภาวนา เพื่อทำลายกองอวิชชาให้สิ้นลงในคืนนั้น ช่วงปฐมยาม สิบแปดถึงยี่สิบสอง นาฬิกา พระองค์เริ่มเข้าสมาธิอย่างมั่นคง จิตสงบละเอียดลึกลงเรื่อยๆ จนบรรลุปฐมฌานทุติฌานตติยฌานและจตุตฌาน และในช่วงนี้เองพระองค์ได้บรรลุปัญญาขั้นแรก ปุเพนิวาสานุสติญาณ รู้เห็นอดีตชาติของตนเองนับไม่ถ้วน ระลึกชาติได้อย่างชัดเจน รู้ว่าเคยเกิดเคยตายมาแล้วกี่ครั้ง พบเจอกับทุกสุขความพลัดพรากซ้ำแล้วซ้ำเล่า สังสารวัฏคือวงจรที่ไม่มีจุดจบ ช่วงมัชฌิมยาม ยี่สิบสองถึงสอง นาฬิกา พระองค์ดำเนินสมาธิต่อ เข้าสู่อัปปนาสมาธิและบรรลุญาณขั้นที่สอง จุตูปปาตญาณ รู้เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งปวง ว่าทำกรรมเช่นไรย่อมไปเกิดตามกรรมนั้น สัตว์ผู้ทำดีย่อมไปเกิดในสุคติ สัตว์ผู้ทำชั่วย่อมไปเกิดในอบายภูมิ กรรมไม่มีเจ้าของ แต่กรรมคือผู้ลิขิตชีวิตทุกดวงจิต ช่วงปัจฉิมยาม สองถึงหก นาฬิกา พระองค์ยังคงตั้งมั่นในสมาธิ จนบรรลุญาณขั้นสูงสุด อาสวัคยญาณ คือปัญญาที่ทำลายอาสวะกิเลสให้สิ้น ในห้วงยามนั้นพระองค์เห็นอย่างชัดแจ้ง ว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไร้ตัวตน ความยึดมั่นในตัวตนถูกทำลาย ความหลงในโลกความอยากความโกรธและความหลง ถูกชำระจนหมดสิ้น พระองค์ตรัสรู้พระอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยสมบูรณ์ ในยามรุ่งอรุณ ดาวประกายพรึกขึ้นสว่าง พระองค์เปล่งอุทานออกมาว่า เมื่อบุคคลยังไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์ ย่อมยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร แต่เมื่อได้รู้แจ้งเห็นแจ้งตามจริงแล้ว จึงได้พ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง จงถามตนเองในคืนนี้ เราตื่นแล้วหรือยัง หรือยังคงหลับไหลอยู่ในอวิชชา